สวัสดีครับมันก่อนนะครับ ผมออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ ออกจากฟิวเจอร์นะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าคลองนะครับ ตรงมาเรื่อยๆยูเทิร์นแรก ลูกค้ายูเทิร์นด้วยนะครับ มองขวามือจะเป็นป้ายหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับ หมู่บ้าน JSP นะครับ ผมออกมาเพื่อเน้นขายออนไลน์เนาะ ก็ลูกค้าประจำก็ตามมาเยอะนะครับ ต้องขอบคุณด้วยนะครับ ใครที่ตามมาแล้วบอกว่ามาจากฟิวเจอร์นะ เดี๋ยวผมลดให้พิเศษนะครับ ลูกค้าประจำนะ ค่าที่น้อยลงลดได้ลดให้นะครับ ผมมีนะครับสำหรับลูกค้าที่ถามใน YouTube แล้วผมไม่ตอบนะ ขอโทษทีนะครับ Facebook Page Shopee Lazada IG YouTube My Line Shop นะครับ เป็นชื่อเดียวกันเลยนะครับ YouTube คือชื่อเดียวกับ YouTube เลยกอง Converse Vans ลูกค้าเข้า Google นะครับ พิมพ์เลยกอง Converse Vans นะครับ มันจะขึ้นมาเลย IG YouTube Facebook Page Shopee คือขึ้นมาหมดเลยนะครับ ผมไม่ใช้ชื่ออื่นนะครับ โลโก้ก็เป็นโลโก้ Converse ดำๆนะครับ ทองๆนะ บางทีไม่อยากเปลี่ยนนะ มันทำมานานแล้ว ลูกค้าติดแล้ว สินค้าที่ได้จากช็อปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Converse หรือว่า Vans นะครับ กล่องรองเท้านะครับ ป้ายบอก ชื่อรุ่น บอกเบอร์รองเท้าต่างๆนานานะครับ เปิดมา Converse จะเป็นกระดาษนะครับ Vans จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นถุงพลาสติก Vans บางตัวก็เป็นกระดาษก็มีนะครับ เดี๋ยวไม่ใช่ว่าพี่ในคลิปเป็นถุงพลาสติกทำไมผมได้กระดาษนะครับ กระดาษรู้สึกจะเป็นตัวพิเศษนะ จะเป็นกระดาษ ตัวนี้คือตัว SK8 Low นะครับ เป็นสีพิเศษนะครับ เหมือน Converse อ่ะ คือตัวธรรมดาเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสีเทานะครับ สีเทานะครับ ลูกค้า อันนี้คือสีเทานะ คือบางทีผมถ่ายออกมามันอีกสีหนึ่งอ่ะ มันโดนแดดอ่ะ โดนไฟจอฟ้าๆนะครับ เป็นสีเทา สีเทาเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ ทุกรุ่นนะครับ หัวนะครับ ยาวมาถึงตาไก่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นหนังกลับนะครับ เป็นหนังกลับ แล้วก็ส้นเป็นหนังกลับนะครับ ตรงกลางคือผ้านะครับ ผมทำคลิปขึ้นมาเนี่ย เพื่อให้ลูกค้าได้ดูสินค้าจริงๆนะครับ เพราะว่าทุกคนต้องขอรูปนะครับ พอลูกค้าขอรูปปุ๊บ แอดมินก็จะส่งลิงก์ YouTube ให้ลูกค้าได้เลย หรือไม่ก็ลูกค้าก็ดูใน YouTube ผมได้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ไม่รู้นะครับ มีทุกรุ่นนะครับ ถ่ายสินค้าจริงๆนะครับ ตัวเป็นๆในร้านเลยนะครับ ผมไม่ถ่ายนอกร้านนะครับ โอสคูจะเป็นนวมนะครับ นวมจะเป็นตัวนี้จะเป็นหนังข้างในเป็นหนังนะครับ เป็นหนัง ผมบอกแบบนี้ก่อนนะครับ ผมจะพูดทุกคลิปเลยพูดเผื่อเอาไว้นะ หนังตัวสีขาวนี้อาจจะเป็นสีดำก็มีนะครับ แล้วแต่บริษัทนะครับ เดี๋ยวไม่ใช่ว่าลูกพี่ผมดูใน YouTube สีขาวทำไมผมได้สีดำอะไรอย่างเงี้ยนะ อยู่ที่บริษัทนะครับ ซอฟต์แวร์ถอดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ถอดได้จะเป็นตัวโปรอย่างเดียว นิ่มๆหนาๆนะครับ พื้นเหมือนเดิม เหมือน Converse อะ พื้นเดิมตลอดนะครับ แค่เปลี่ยนข้างหน้า ป้ายตัวนี้จะไม่ขาวดำจะเป็นดำจะเป็นแดงขาวนะครับ ป้ายจะนูนๆนิดนึงนะครับ ไม่นิดอะเยอะ เยอะเลยนะครับ ตัวนี้สีพิเศษนะครับ ผลิตครั้งเดียวนะครับ ตรงลิ้นก็จะเป็นหนังกลับนะครับ หนังกลับหมดเลย ทั้งครึ่งเลยอะครึ่งหนึ่งอะผ้าแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ กลางนี้เท่านั้นนะครับ ผลิตครั้งเดียวนะลูกค้าหมดแล้วหมดเลยนะครับ ประเทศผมพูดแทบทุกคลิปเลยนะครับ คือต้องพูดนะ บางทีลูกค้าไม่เข้าใจ แต่ละรุ่นเนี่ย ใครจะผลิตมันก็คือรุ่นเดียวกันแล้วนะลูกค้า คือรุ่นนี้ผลิตมันก็จะกี่ประเทศมันก็ผลิตก็คือเหมือนกันนะครับ บริษัทแม่มีหลายประเทศที่ผลิตมีโรงงานนะครับ ออกแบบขึ้นมาให้โรงงานต่างๆ ผลิตตัวนี้ขึ้นมานะครับ ประเทศไหนก็คือเหมือนกัน บริษัท Converse Thailand ซื้อลิขสิทธิ์ ไปเอาจีน อ่ะ ไม่เอา เอาเวียดนาม มันก็อยู่ที่บริษัทเอาเข้ามานะครับ แต่มันเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ประเทศ อ้อ ลืมบอก ตัวนี้จะมีป้ายตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นป้ายนะครับ เป็นป้ายโลโก้ เป็นแผะเป็นผ้านะครับ ยาวไปถึงข้างหลังนะครับ โทษทีลูกค้า มันเล็กจริงๆ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูแล้วกันนะครับ มันเล็กผมจำอะไรว่า CPM โอ้ เดี๋ยวผมลงรูปไปให้นะครับ พอดีว่าผมเพิ่งได้มานะครับ ยังไม่ได้ถ่ายรูป ไอ้สีพวกนี้พอถ่ายรูปมาปุ๊บจะกลายเป็นสีฟ้าๆหน่อย สีกลมๆนะครับ ตัว SK8 Low นะครับ ข้างหน้านะครับ จะไม่เหมือนตัว Old School คือตรงนี้นะครับ จะเป็นเส้นนะครับ ถ้า Old School จะไม่มีเส้นนะครับ ราคาแพงกว่าตัว high อีกนะลูกค้า ตัว high มัน 2,600 ตัวนี้ตัว low มันต้องถูกกว่านะ แต่มันก็แพงกว่า ราคา 2,800 บาทนะครับ 2,800 บาทนะครับ ผมแจ้งแบบนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ถ้าอะไรที่ถ้าลูกค้าซื้อจากไหนมา ถ้าไม่มีป้ายราคาแบบนี้ ไม่ต้องตกใจนะครับ คือของแท้ก็มีนะครับ สมมุติว่าผมนึก เฮ้ยวันนี้ผมไปเที่ยวญี่ปุ่น ผมหิ้วของเข้ามา แล้วผมก็เอามาขาย มันคือของแท้นะครับ ป้ายราคาคือแค่ผ่านบริษัทเท่านั้นนะครับ บริษัทนำเข้ามา แปะป้ายราคา แล้วก็จะจำหน่ายตามช็อปนะครับ สมมุติว่าลูกค้าบินไปเที่ยวเงี้ย ไปซื้อมาของแท้แต่ไม่มีป้ายราคา มันก็คือแท้นะครับ ไม่ใช่ไม่มีป้ายราคาจะปลอมนะครับ ฝากด้วยนะ ร้าน kron นะครับ มีอะไรใหม่ๆผมก็จะลงไปให้เรื่อยๆนะครับ ผมทำคลิปขึ้นมา เพื่อให้ลูกค้ามีความรู้เกี่ยวกับ สินค้านะครับ อาจจะไม่รู้ลึกมาก แต่ก็คือได้เห็นสินค้าจริงๆนะครับ ร้าน kron นะ สวัสดีครับ